สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาทุกท่านนะครับไปชม นะครับระบบลำโพงนะครับตรงรุ่นนะครับ Full System นะครับใน Benz E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ตัวล่าสุดนี้ครับ นะครับ มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองดูครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ย นะครับเป็นชุดเดิมๆนะครับ เป็นชุด Burmester นะครับ เป็นชุด Burmester นะครับอยู่แล้วนะครับ แล้วคันนี้ตอนแรกก็ได้มาเปลี่ยน tweeter ทรี ดี ครับ นะครับ แล้วลูกค้าพบว่าเสียงดีขึ้นเยอะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนครบเซตเลยครับ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คันนี้คือตะแกรงเป็นสามอ่าเป็น Burmester นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลังครับ นะครับ แล้วคันนี้นะครับ มาดูครับ ยกชุดเปลี่ยนครับ เป็นชุดนี้เลยครับ นะครับ ลำโพงครบครับ พร้อมวูฟเฟอร์นะครับ พูดง่ายๆว่าเอาชุด Burmester ออกครับ แล้วก็ใส่เป็นชุดนี้ครับ ชุด Top Palace ตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนแทนทุกอย่างแทนเข้าช่องเดิมปลั๊กเดิมทั้งหมดครับ ไม่ต้องมีตัดต่ออะไรทั้งนั้นครับ แล้วเดี๋ยวดูครับว่าเสียงจะดีขนาดไหนนะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไปฟังภายในรถก่อนว่า ก่อนเปลี่ยนเสียงเป็นยังไง แล้วหลังเปลี่ยนเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ตามผมก็ไปฟังกันนะครับ นี่ครับผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์คันนี้แล้วนะครับ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยก็ได้ติด Tweeter ทรี ดี ไปเรียบร้อยครับ เจ้าของรถชอบมากครับ นะครับ เอารถเข้ามานะครับ หลังจากที่เปลี่ยน tweeter นี้แล้วเสียงดีขึ้นมาก เขาก็เลยอยากเปลี่ยนทั้งระบบเลยครับ นี่ครับของเดิมเห็นไหมฮะเป็น Burmester นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยน อันนี้คือก่อนเปลี่ยนนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ เอาใหม่ ก่อนเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเปลี่ยน tweeter เนี่ยเสียงก็ดีขึ้นเยอะมากนะครับ
朋友越来越多，
นักร้องอยู่แถวนี้ครับ
但是寂寞
ที่ผมชอบเพลงนี้มาให้
并不因此而少一点。
test ว่าเพลงนี้มันได้ฟังถึงบรรยากาศเสียง
屋子里如果没有朋友来，
เสียงนักร้องทุกอย่างฟังง่าย
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
จะได้เห็นกันชัดๆว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
แซกโซโฟนนะครับด้านซ้าย
当然，寂寞并不代表空虚。
在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
โอเค
想一想，
เพื่อไม่เสียเวลาอีกสักเพลงครับ
我曾经获得了什么。
เพลงนี้ test เบสครับความลึก หัวเบสพวกนี้นะครับ โอเคครับ ก็แล้วเดี๋ยวผมจะคอยติดตามชมนี้ต่อนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูขณะที่เปลี่ยนลำโพงแล้ว แล้วก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วมา test ฟังกันอีกรอบครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ตามชมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ถอดแผงประตูของรถ E-Class ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ที่สำคัญคือเวลาเราถอดนะครับ เปลทุกตัวเนี่ยจะต้องอยู่ให้ครบนะครับ อยู่ให้ครบหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับลำโพงเก่าของรถนะครับลำโพงเดิมของรถตัวนี้ครับ เราก็แค่แกะออกนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ที่เป็น Top Palace ใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วจะเป็นไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ถอดลำโพงนะครับ ออกมาครับของ Burmester นะครับ แล้วก็ของตัวใหม่ที่จะใส่เข้าไปครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือของ Burmester นะครับ ของเดิมนะครับ ตัวใหม่ครับที่จะใส่เข้าไปครับนะครับ ถามว่าดูแล้วภาย look outlook ภายนอกเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย เพราะว่าเขาทำมาตรงรุ่นนะครับ แล้ว Burmester เองเนี่ยก็เป็นไซส์ แปด นิ้วอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่ Burmester มาจะไม่ใช่ แปด นิ้วแบบนี้นะครับ แต่เรามาดูความต่างครับ ข้อแรกครับก็คือโครงสร้างพลาสติกครับ ผมจับอันนี้เบา เบากว่านะครับ อันนี้หนักกว่า เนี่ยมีน้ำหนักครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมจะเคาะพลาสติกตัวนี้ให้ดูครับ ตัวนี้จะหนากว่านะครับ พลาสติกตัวนี้จะมีความสะท้านของเสียงน้อยกว่า แล้วดูโครงสร้างครับ โครงสร้างของตัวนี้นะครับ รวมถึงกรวยของลำโพงนะครับ กรวยของลำโพงตัวนี้นะครับ จะใช้วัสดุที่ดีกว่าครับ ตัวนี้ครับ เหมือนกับมีผิวมีเคลือบอะไรอะไรยังบางอย่างอยู่ แต่นี่ครับกระดาษล้วนๆครับ ดูครับกระดาษล้วนๆนะครับนะครับ รวมถึงข้างหลังนะครับ ข้างหลังเรามาดูนะครับ ตัวขอบนะครับ เขาจะเป็นวัสดุที่เป็นยางนะครับ ที่เขาเรียกว่าซีลนะครับ กันอากาศรั่วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นโฟมธรรมดาเท่านั้นเอง นะครับ คือพูดง่ายว่า รายละเอียดของการลง detail เนี่ย นะครับ ตัวใหม่ที่จะใส่เนี่ย เขาโฟกัสเรื่องคุณภาพมากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฟังได้เลยว่าหลังจากที่ผมเคยฟังแล้วว่าทำไมระหว่างชุด Burmester กับชุดไม่ใช่ Burmester เนี่ย เบสนะครับ น้ำหนักของเบสความชัดของเบสถึงต่างกัน นะครับ โอเค ก็อันนี้คือความต่างของวูฟเฟอร์นะครับ แต่มันจะเข้าช่องเดิมได้ ปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นี่ครับฝาตะแกรงครับของ Burmester เรากำลังถอดออกนะครับ อ่ะ ถอดง่ายๆครับ เป็นแค่คลิปล็อกเท่านั้นเอง นะครับ แล้วเราก็จะเอา นี่ครับ ครับ เอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างก็พอดีเป๊ะนะครับ ครับก็ จะเป็นแบรนด์ ของ Top Palace เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับ โอเค แล้วตอนนี้นะครับ เรากำลังให้ดูการเปลี่ยน tweeter ครับ มาวางครับ นี่คือ tweeter เก่าของเบนซ์นะครับ ของ Burmester แล้วตัวนี้ตัวใหม่ครับ เราสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือ ขนาดของ tweeter เนี่ย ข้างในต่างกันนะครับ คือตัวนี้จะเป็น tweeter ที่ไซส์ นะครับ ไซส์ตัวนี้ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะ ประมาณ ยี่สิบ มิลได้ นะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้ ไซส์จะเล็กกว่าครับ นะครับ จะตก สิบแปด มิลเห็นไหมจะมีขอบ เนื้อในยิงเข้ามาหน่อยนะครับ อันนี้ จะจัดเต็มเต็มเบ้าเลยครับ นะครับ แต่ทุกอย่างจะเป็นฐานเดียวกันหมดนะครับ เพียงแต่ใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ เข้าล็อกปุ๊บจบเลยครับ นะครับ อันนี้คือการใส่ tweeter ครับ เสียงกลางก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นะครับ วางเข้าไปเรียบร้อย นะครับ แล้วตอนนี้มาดูความต่างของลำโพงครับ อ่า ลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าพอเดาได้ไหมว่าไหนของใหม่ของเก่า อันนี้คือลำโพง original ของเดิมนะครับ กรวยจะเป็นกระดาษนะครับ เห็นไหมเป็นกระดาษเลยครับ แล้วขอบยางไม่ใช่ขอบยางครับ เป็นขอบโฟมนะครับ แต่นี่ตัวใหม่ครับ นะครับ วัสดุเนี่ย อ่า จะเป็น ไม่ใช่กระดาษครับ เป็นผ้า นะครับ แล้วนี่ครับขอบเป็นยาง นะครับ แม้ต่างกันนะ ลองดู นะครับ เขาก็อัปเกรดวัสดุอุปกรณ์ให้ดีขึ้นมาอีกครับ ครับ นี่คือเสียงกลางครับ แล้วนี่ครับเสียงกลางครับ ตอนนี้ก็ใส่ไปที่ตรงกลางแดชบอร์ดเรียบร้อยครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมได้ยินคร่าวๆแค่นี้ก็รู้สึกต่างขึ้นเยอะมากแล้วครับ
在某些时候，
อ่าเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับ
避免不了的寂寞，可以让自己
นี่ครับก็หลังจากที่เปลี่ยน
想一想。
ตัวลำโพงเรียบร้อยครับนะครับมี tweeter ambient นะครับ แล้วก็ตะแกรง ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงเสียงกลางข้างในด้วยครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนเสร็จนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปชมนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ สุดยอดมากครับในรถ Benz E-Class นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับที่ผมให้ดูได้เมื่อเช้าครับว่า คันนี้เนี่ยมีชุดลำโพง Burmester มาแล้วนะครับ แต่ ลูกค้านะครับ เอ่ออยากจะฟังเสียงให้ดีขึ้นอีกครับ ตอนนี้มาเปลี่ยนลำโพงครับชุด Burmester ออกครับ อย่างที่รีวิวตอนเช้านะครับ แล้ว ใส่ลำโพงตรงรุ่นครับของแบรนด์นี้ครับ Top Palace ครับ อย่าพลาดนะครับ ผมจะให้เข้าไปฟังกันเลยครับ ว่าเสียงดีแค่ไหนครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปฟังกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Benz E สองสองศูนย์ ดี คันนี้ครับ ซึ่ง เมื่อเช้าผมได้รีวิวให้ดูว่า คันนี้เป็นชุดลำโพง Burmester มานะครับ แล้วเจ้าของรถเนี่ยตอนแรกก็มาติด Tweeter นี่ครับ ทรี ดี ครับ Tweeter สามมิติที่เป็นที่นิยมกันตอนนี้มากครับ นะครับ แล้ว หลังจากที่ฟังไปแล้วเนี่ยลูกค้าชอบมากครับ ก็เลยมายกชุดเปลี่ยนเลยครับ นะครับเมื่อเช้าท่านจะเห็นว่า นี่ครับลำโพงตะแกรงตอนแรกจะเป็น Burmester นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนลำโพงเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแบรนด์ Top Palace ครับ นะครับ นี่ครับ ผมอยากให้ติดตามฟังจนจบนะครับ เพราะว่า พลาดไม่ได้ครับ เสียงดีจริงๆครับ นะครับ เรามาฟังพร้อมกันเลยครับ ถ้าเมื่อเช้าจำได้ครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับ เอาเพลงแรกก่อนนะครับ เป็นไงครับ สิ่งที่จะบอกตอนแรกคือ tonal balance เนี่ยดีขึ้นไปอีกครับ เสียงเปียโนเป็นไงฮะเห็นไหม คีย์เปียโนด้านต่ำเนี่ยได้ยินชัดมากขึ้น แล้วก็บรรยากาศต่างๆดีขึ้น
朋友越来越多，
นะครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
นักร้องครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ผมพบว่านักร้องนี่นะครับ อยู่ตรงกลางแล้วลึกเข้าไปเลยครับ
窗外车水马龙，
ทะลุขอบกระจกไปครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，
เป็นไงครับแซกโซโฟนกังวานขึ้นไหมครับ
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，
ถ้าเทียบกับตอนแรก แล้วสิ่งหนึ่งที่พบว่านะครับเสียงดนตรีเนี่ย
我曾经获得了什么，失去了什么，
ทั้งหมดเนี่ยดูแล้ว
正在追求什么。
จะช้าลงนิดหนึ่งครับ
而答案，
smooth ขึ้น
往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间，浮印得更清晰，而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安静下来。
ผมมองว่า ถ้าเทียบกับตอนแรกครับเสียงน่าจะดีกว่าเดิมได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
大家都忙吧，
นะครับ อ่ะ ลองฟังเพลงที่เป็นซับเบสครับ
而彼此真诚的相互关怀一下，
เพลงนี้ครับ เอาใหม่ครับ เอาแบบหนักๆเลยครับ ถ้าได้ดูคลิปตอนเช้านะครับ เสียงมือเคาะ เขาเรียกมือตีกลองครับ ได้ชัดมากครับ แล้วอยู่ตรงกลางมองเข้าไปด้านในเลยครับ มี layer ครับ เครื่องเคาะนะครับ อยู่ด้านหน้ากลองอยู่ด้านหลัง ที่สำคัญคือ เห็นไหมเบสทั้งหลายเนี่ย ฟังแล้วหัวเบสคมขึ้นอีกครับ ลองสักเพลงครับ โหเชลโล ลงลึกมากครับ สายที่ดีดมาที่สีนะครับมา ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ย
你走了别回头，
แล้วรู้สึกได้ครับ นักร้อง
那样我会将你挽留。
ที่ร้องนะครับ คือมีชีวิตชีวาขึ้น แล้วที่สำคัญเวทีเสียงลึกมากครับ
今夜微风轻轻吹，
ผมนั่งอยู่นี้เนี่ยได้ยินนักร้องเหมือนกับร้องมาจากขอบกระจกด้านหน้าเลยครับ
我的泪孤单的流。你走了别回头，
โอเค เดี๋ยวอีกสักเพลงครับเอาแบบท่อนฮุกเลยนะครับ
就当我们断了以后。
เพลงนี้ครับ เห็นไหมครับ เพลงนี้นี่คือเอาอยู่หมดครับ การสีของเชลโลนะครับ ตั้งแต่ต้นถึงปลายด้านล่างเนี่ย ชัดเจนหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวฟังบรรยากาศของนักร้องครับ
First I was afraid, I was petrified.
เห็นไหมครับ
Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong.
ผมได้ยินว่านักร้องนะ ครับ แล้วก็
And I learned how to get along, so now you're back
เชล โลเนี่ยดีดอยู่ layer ด้าน หลังนักร้องอีกครับ
from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed your stupid luck. I should have made you leave your key. If I'd known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? And I survive, I will survive. Always as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to live and I got all my love to give, and I'll survive.
ที่ประทับใจ มากครับสำหรับผมคือเชลโล
I will survive. Hey.
ที่เขาดีดอยู่เนี่ยนะครับ ตัวโน้ตหรือว่าเนื้อเสียงนะครับ รวมถึงพลังเนี่ยเต็มๆเลยครับ ชัดเจนแล้วก็ได้ dynamic มากครับ ดูแบบโอ้เห็นไหมครับ การเดินโน้ตนะครับ เห็นไหมครับ
Only Lord could give me strength not to fall apart. I try hard to mend the pieces of my broken heart, and I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high, and you see me, you see somebody new. I'm not a chain up your person still in love with you, and so you left like dropping in and just expect me to be free. But now I'm saying I'm loving for someone who's loving me. Go on now, go, you walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
โอเคก็ผมอยากจะบอกว่าท่านที่ใช้รถ Benz E-Class นะครับ แล้วต้องการคุณภาพเสียงแบบถึงที่สุดเลยนะครับ นะครับ แล้วใช้ลำโพงตรงรุ่นครับ โซลูชันทุกวันนี้คือไม่ต้องมานั่งตัดเจาะอะไรอีกแล้วครับ เข้าช่องเดิมหมดนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ ต้องการหาคุณภาพเสียงที่เป็นที่สุดนะครับ ในระบบของรถเดิมๆนะครับ นะครับ ก็มาได้เลยครับ ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ